สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ ผมช่างเอ็กซ์ครับ วันนี้ก็มาอัปเกรดนะครับ เป็น เปลี่ยน SSD นะครับ จากฮาร์ดดิสก์เก่าครับ ฮาร์ดดิสก์เก่าคุณลูกค้า 1 TB นะครับ ผมเป็น iMac Slim ปี 2012 นะครับ Late 12 นะครับ คุณลูกค้ามารายการเครื่องช้าครับ แล้วก็ใช้งานไม่ค่อยสะดวกนะครับ ก็เลยให้ทางร้านเนี่ยทำการ เปลี่ยน SSD นะครับ อัปเกรดเครื่องนะครับ ก็ไว ปกตินะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องเครื่องช้าเครื่องหน่วงก็มาทางร้านตรวจเช็คอัปเกรดเครื่องได้นะครับผม อันนี้ก็เครื่องหลังจากเปลี่ยนแล้วก็ไวขึ้นเยอะครับผมใช้งานได้ปกติ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ด้วยนะครับiMac รุ่นเก่าสามารถอัปเกรดเครื่องให้ไวขึ้นได้นะครับ เอามาทางร้านตรวจเช็คดูครับผมเปลี่ยน SSD ก็ใช้งานได้ปกติครับ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ด้วยนะครับ มี 10 สาขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศก Union Mall ลาดพร้าวนะครับ เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์ท่าพระนะครับผมแล้วก็สาขาวัชรพล เดอะมอลล์บางกะปิชั้น 1 ด้านหลังลานจอดรถนะครับผมแล้วก็มีสาขา Mega Bangna นะครับผมสำนักงานใหญ่อยู่ประเวศครับไอฟิลบางนานะครับ ต่างจังหวัดจันทบุรีก็มีนะครับผมสาขาจันทบุรีนะครับในตัวเมืองเลยครับ ลูกค้าท่านใดสะดวกสามารถแวะใช้ บริการได้เลยครับ หรือว่าทักเพจมาทางร้านเพจ Smile IT Service ได้นะครับ สอบถามปัญหาเบื้องต้นได้นะครับ เราจะมีแอดมินบริการอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบงานนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ